สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีตัวเลขของพี่รุ้งทิพย์มาเว้าสู่ฟังครับผม ตัวเลขหรือความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และเป็นแค่แนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับพี่เพิ่นบอกเลขมาสองหางบ่าวหน่องเพิ่นบอกว่าบ่ต้องกลับเลยว่าซั่นเอาเน้นๆบ่ต้องกลับ บ่าวหน่องเลยว่าห่วยคือมั่นใจแท้พี่ว่าซั่น สิบ่มั่นใจได้จังไดพี่ฝันเพิ่นว่า พี่ฝันว่าเขามาเขียนเลขให้ เพิ่นว่าจังซี่นะพี่ฝันฝันมาแต่มื้อใดล่ะ อันโอ้ย ฝันมื้อวานนี่ล่ะเพิ่นว่าแต่ว่าบ่ได้เจอกับบ่าวหน่องมื้อนี้ว่าซั่นพี่ว่างก็เลยได้ ทักหาบ่าวหน่องก็เลยได้คุยกับบ่าวหน่องเพิ่นว่า ในฝันน่ะเพิ่นว่า เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่งเพิ่นว่า ก็บ่ถึงกับเฒ่าแฮงหรอกประมาณ แปดสิบนี่ล่ะแปดสิบเก้าสิบนี่ล่ะเพิ่นว่า มาหาเอื้อยเพิ่นว่า อันมาฮอดแต่บ่เว้าอีหยังหลายเพิ่นว่า มาฮอด ก็เขียนเลขให้อีหล่ามานี่ จับมือเอื้อยนะจับมือมือมือเอื้อยแล้วก็เอากระดาษยัดใส่มือ ซื้อเอาเด้อนี่ บ่ต้องกลับว่าซั่น บ่ต้องกลับซื้อเอาเลยว่าซั่น เอาเน้นๆเอาชัดๆบ่ต้องกลับว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าห่วยคือสิมั่นใจแท้ไง มั่นใจบ่ต้องกลับว่าซั่น พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าเอ้าบ่กลับก็บ่กลับเพิ่นว่าเอาตามนี่ล่ะจักสิถือบ่ถือเด้อเพิ่นว่าซี่นะ บ่ฮู้ละเพิ่นน่ะบอกว่าบ่ต้องกลับก็คือบ่ต้องกลับว่าซั่น ผู้เฒ่าน่ะเพิ่นว่าพอว่าแล้วเพิ่นก็ไป พี่ก็เลยว่า เราเป็นผู้ใดล่ะเว้ยเพิ่นว่าคิดในใจเป็นผู้ใดล่ะเว้ยมาบอกให้ซื้อเลขบ่ต้องกลับว่าซั่นจับเลขมายัดใส่มือเขียนกระดาษใส่แล้วก็จับเลขมายัดใส่มือ เอื้อยก็เลยมาเบิ่ง มันเป็นเลขสองโตวเพิ่นว่า มันเป็นเลขสองโตวสองหางเพิ่นว่าซี่นะ เลขที่เพิ่นเขียนให้เพิ่นบอกว่าบ่ต้องกลับ อันนี้คือแนวทางเด้อบ่าวเด้อเอื้อยก็บ่ฮู้เด้อว่ามันสิเป็นจังใดแต่ว่า ก็บอกตามความฝันแต่ถามว่าเอื้อยเชื่อบ่ เอื้อยก็เชื่ออยู่นะ เอื้อยก็ ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วล่ะเพิ่นว่าเอื้อยซื้อลอตเตอรี่ไปสองชุดแล้วเพิ่นว่าเลขสองหางนี่เพิ่นว่า บัดนี้ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันบ่าวหน่องเอื้อยก็สิซื้อเพื่อนบ้านนำแหน่แล้วก็สิซื้ออัน เลขรายวันไปนำเพิ่นว่าแต่ว่าลอตเตอรี่นั้นซื้อไปแล้วว่าซั่น เลขสองหางที่เพิ่นจับยัดใส่มือคือเก้าสามกับเจ็ดห้า เก้าสามกับเจ็ดห้าบ่าวหน่องได้ถามเอื้อยมั่นใจอยู่บ่เลขแบบนี้ เราว่าก็บ่ฮู้ ก็ลองซื้อเบิ่งไปซั่นล่ะเพื่อมันออกเพิ่นว่า ก็ซื้อเพื่อนบ้านนำ ซื้อเลขรายวันนำเพิ่นว่าซี่นะ ก็เพื่อมันออก อายุคนฝันห้าสิบหกปีนะครับ อายุคนฝันห้าสิบหกปี ก็ลองพิจารณาเบิ่ง พี่รุ้งทิพย์ครับ เก้าสามเจ็ดห้า มักบ่มักกะอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับเพราะว่าแนวทางเนาะบ่าวหน่องก็บ่ฮู้หรอกครับว่าเลขมันสิมาตัวใดเพิ่นให้แนวทางมาบ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟังเดี๋ยวสิว่าบ่าวหน่องได้เลขมาแล้วบ่อยากบอกสู่ฟัง พี่รุ้งทิพย์เพิ่นก็เป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาหลวงปู่ศรัทธาตาไคร่คือกัน เพิ่นก็ได้เช่าตะกรุดหนุนดวงไป เพิ่นไปใส่ร้านขายของแล้วก็ บูชาพระบูชาสามนิ้ว สามนิ้วครึ่งไปใส่หน้ารถ แต่เพิ่นบอกว่ายังบ่ทันฝันเกี่ยวกับรถเลยบ่าวหน่องว่าซั่น ตั้งแต่ใดมาบ่ทันได้ฝันเกี่ยวกับรถแต่ว่ารู้สึกว่า มันมีหยังแปลกๆขึ้นเพิ่นว่าจังซี่นะเดี๋ยวเอื้อยสิลองบอกประสบการณ์ให้ฟังจักหน่อยเพิ่นว่า มีมื้อหนึ่งพี่ขับรถไป แฟนพี่ขับรถเนี่ยพาไปต่างจังหวัด เพิ่นบอกว่าเพิ่นง่วงนอน แฟนพี่อะเหมือนจะหลับในเพิ่นว่า เหมือนจะหลับในแต่ว่า รู้สึกว่ากำลังจะหลับไป ได้ยินเสียง คนเฒ่าเอิ้นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเสียงผู้เฒ่าเอิ้น ตื่นตื่น มานอนหยังอยู่นี่ขับรถอยู่ เพิ่นว่า แต่ว่าเสียงนั้น เสียงเฒ่าๆแหบๆ เพิ่นว่าจังซี่นะ เสียงเฒ่าๆแหบๆพี่ก็แฟนพี่เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นพี่ก็ตกใจว่าว่าเป็นอีหยังเพิ่นบอกว่า บัดนี้แฟนเพิ่นก็เลยว่าไอ้ เหมือนเหมือนกับจะหลับในเพิ่นว่า แต่ว่าได้ยินเสียงผู้เฒ่า ฮ้องเอิ้นว่าให้ตื่น เพิ่นก็บ่คิดหยังเลยเพิ่นคิดแค่ว่าเป็นหลวงปู่เพิ่นว่า เพิ่นว่าคิดเป็นหลวงปู่มาเตือนสติเพิ่นมาเอิ้นเพิ่นย้านเพิ่นหลับใน เพิ่นเชื่อแบบนั้นเพิ่นว่าบ่าวหน่องว่ามันก็บ่แน่อิหยังมันก็มันก็เป็นไปได้เบิดล่ะบ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ คันเฮาเชื่อถ้าเฮาศรัทธา สิ่งที่เฮาเชื่อสิ่งที่เฮาศรัทธาเพิ่นก็สิช่วยเฮาเองว่าซั่นนี่แหละประสบการณ์ที่พี่เคยเจอเพิ่นว่า เรื่องรถนะเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่าอ่ะก็ดีกันล่ะพี่ไปไสมาก็ปลอดภัยแล้วก็ ตั้งมั่นในความดีที่เฮาเคยเฮ็ดไว้นะครับเนาะอ่ะลองครับเด้อเจ็ด เจ็ดห้ากับเก้าสามเลขพี่รุ้งทิพย์ครับเพิ่นว่ามีผู้เฒ่ามาเขียนเลขให้บอกว่าบ่ต้องกลับว่าซั่นงวดวันที่หนึ่งกันยาหกแปดครับผมหนึ่งกันยาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง ยินเสียงกุกกักกุกกักบ่ ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์อยากจับลูกปิงปอง ขุมทรัพย์อยากจับลูกปิงปองอันตะไคร่ เห็นบ่ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักบ่ สิกุมเอาลูกปิงปอง บ่าวหน่องก็เลยว่า จับขึ้นให้ได้คันจับขึ้นให้ได้คันซื้อเลขถือเดี๋ยวสิซื้อเปียกให้ว่าซั่น กุมอยู่นี่ตั้งแต่เช้าบ่าวหน่องก็ถ่ายคลิปไว้อยู่เด้ถ่ายคลิปไว้อยู่ตอนเพิ่นสิกุมเอาลูกปิงปองขึ้นแต่ว่าเอาขึ้นบ่ได้ อ่ะจังใดก็รอพิจารณาครับเด้อเลขพี่รุ้งทิพย์ครับงวดวันที่หนึ่งกันยาหกแปด เก้าสามกับเจ็ดห้า สองตัวบ่ต้องกลับเพิ่นว่าในฝันบอกเลยย้ำเลยว่าบ่ต้องกลับซื้อมันตรงๆนี่แหละว่าซั่นงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขสุขคนคิดดีทำดีสิ่งดีๆสิเข้ามาครับศรัทธามีบารมีเกิดผู้ใดศรัทธาหลวงปู่ผู้ใดศรัทธาตะไคร้ผู้ใดศรัทธาแม่ฮันนี่หรือผู้ใดมีเลขดีๆอยากเอามาแบ่งปันบ่าวหน่องอยากเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี บ่าวหน่องยินดีนะครับทักไลน์มาบอกขอเป็นเลขฝันหรือเป็นเลขที่เจ้าของได้มาแต่ขออย่างเดียวคืออย่าเอาเลขของสำนักอื่นมาให้บ่าวหน่องนะครับเด้อเพราะว่าคันเอาเลขของสำนักอื่นมาบ่าวหน่องบ่เว้านะเพราะหยังบ่าวหน่องก็อยากให้เครดิตคนให้บ่าวหน่องบ่อยากเอาเครดิตคนอื่นมามาให้เป็นเครดิตของของคนนั้นจังซี่เออคือจังเลขฝันสิเลขคำนวณจังซี่คันของเจ้าของเองนี่บ่าวหน่องยินดีรับฟังแล้วก็บ่าวหน่องยินดีเอามาแบ่งปันทุกคนครับผมงวดนี้ไม่ผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขมันสิมาตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเถอะครับเด้อเลขพี่รุ้งทิพย์ครับเก้าสามเจ็ดห้าเน้นๆครับอายุคนฝันห้าสิบหกปีลองเบิ่งเพื่อเฮามีโชคไปนำกันกับผีเพิ่นเนาะก็รอลุ้นนะครับอีกบ่กี่มื้อดอกมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเนาะยี่สิบก็มารอลุ้นกันว่าเลขที่เฮาได้มามันสิเป็นตัวใดหวังว่างวดนี้เฮาสิได้จับเงินหมื่นจับเงินแสนจับเงินล้านยังกลุ่มเอาลูกปิงปองอยู่เดี๋ยวคันใดตัวใดเดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่งก็ขอทุกคนจงโชคดีศรัทธามีบารมีเกิดเฮ็ดหยังก็ให้เกิดผลเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จค้าขายได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านทำงานได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งทุกๆปีครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีหนึ่งกันยาหกแปด เก้าสามเจ็ดห้าสวัสดีครับ